สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ Isuzu Dmax นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกของ Isuzu Dmax เลยนะครับ ตัวนี้ปรับโฉมใหม่เรียกว่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับโฉมที่แล้วก็คือตัว Dragon นะครับ แต่ก็โฉมนี้จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือตัวที่เป็น ตัวเครื่องเก่านะฮะกับเครื่อง Common Rail นะครับไอตัวของเราเนี่ยคือเครื่องเก่านะครับ เป็นเครื่องอ่า Direct นะครับ ทุกครั้งนะฮะที่ทางผมเองกันณ์ เรสซิ่งนะฮะมองรถรุ่นนี้ก็จะรู้สึกภูมิใจนิดๆนะฮะ เพราะว่าตอนที่รถรุ่นนี้ออกนะฮะทางผมเอง ทำงานโรงงานอยู่นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่ผลิตรถรุ่นนี้นะครับ ตอนนั้นก็ผลิตชุดเกียร์นะฮะ แต่ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ <laughs> นะก็จะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเปลี่ยน แบบ เปลี่ยนสไตล์รถกระบะในประเทศไทยไปเลยนะฮะสำหรับรถ D-Max โฉมโฉมนี้นะครับ ตะกี้มันก็จะเป็นบางๆเนาะรถกระบะนะครับ ทีนี้ก็ดูหนาดูใหญ่ขึ้น นะภายในก็ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ นะฮะไอตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แต่มาดูเครื่องนะฮะ หลายๆท่านอาจจะแยกไม่ออกนะฮะระหว่างไอ้เครื่องตัวที่มันเป็นตัวเครื่องเก่ากับเครื่อง Common Rail นะครับ จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะฮะใหญ่ๆเลยก็คือตัวเครื่องนะฮะ นะฮะ ตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องอ่าจริงๆผมชอบเรียกมันว่าเครื่องเทอร์โบนะฮะ แต่ไอตัวใหม่ก็มีเทอร์โบนะแต่เราชอบเรียกเรียกเครื่องนี้ว่าเทอร์โบนะฮะเป็นเครื่อง สองพันห้า ฝาทองนะฮะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ ประมาณอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวผมพาไปดูตัว common rail เนาะอยู่ทางนี้พอดี เนี่ยฮะตัว common rail ก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะนี่มีสองสองคันสีเดียวกันเลย นะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆมีโครเมียมจะดูจะดูแบบ จะดูแบบหรูหราขึ้นมาสักนิดนะฮะถ้าเป็นเครื่อง common rail ไอตัวนี้คือเครื่อง common rail นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวไอตัวของเราเนี่ยที่ที่ที่พาดูเนี่ยคือไอตัวเนี้ยเป็นเครื่อง อ่าเครื่องเก่านะครับ แต่ก็ถือว่าขับสนุกมากๆนะครับ ถือว่าขับสนุกมากๆแล้วก็ราคาก็ยัง อ่าเรียกว่าไม่สูงมากนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าที่หารถใช้สักคันหนึ่งแนะนำคันนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ